เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับตำรวจต้องไปเร่งล่าตัวสองวัยรุ่นเพราะว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์คว้าปืนลูกซอง
ค่ะ
แล้วไปถล่มยิงใส่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่บ้านมากกว่ายี่สิบนัดครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมดูนะฮะวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์มาแล้วเป็นวัยรุ่นชายสองคนครับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนไปที่บ้านหลังหนึ่งจากนั้นใช้ปืนลูกซองออโต้ยิงถล่มบ้านหลังนั้นแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ที่เกิดเหตุเป็นบ้านของคุณมรกตอายุหกสิบห้าปีอยู่ในพื้นที่ตำบลพญาขันอำเภอเมืองพัทลุงครับ ไปดูความเสียหายปรากฏว่า
สอง
ที่บ้านเนี่ยนี่ฮะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
รูรูนี่คือ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
รอยกระสุนนะครับเขาบอกมีเป็นยี่สิบนัดนะครับ
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ปกติกำแพงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ลายกำแพงนะ
ค่ะ
อันนี้รอยกระสุนทั้งนั้นเลยนะครับไม่พอครับบางลูกเนี่ย
ตีตัวตัวนึงเก่านึงเราไปไปหลบปักเองเลยถึงมึน
ไปถูกบานกระจก แล้วก็ทะลุเข้าไปในห้องนอนของลูกสาวด้วยรวมถึงประตูบ้าน
คุณแปดต้องช่องออกซ้ำ
ก็มีกระสุนทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับพบปลอกกระสุนปืนลูกซองแปดปลอกและเศษหัวกระสุนปืนลูกซองอีกสองหัวตกอยู่
ตีตัวตัวนึงเก่านึงเราไปไปหลบปักเองเลยถึงมึน
ทั้งหน้าบ้านและ ภายในตัวบ้าน ถามคุณมรกตครับ
เราเราไม่ใช่รู้มัน
เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านกับสามีก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด หลังสิ้นเสียงปืนก็เปิดหน้าต่างออกมาดู
แกจีไหนได้ไหนไหนไปแล้ว
ปรากฏวัยรุ่นชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้ว เธอยืนยันว่าตัวเธอเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ
อยู่นอนอยู่นี่ เออตึงนี้โลกเราไม่นอนคืนนี้แหละคืนว่านนอนอยู่บ้านเลย
ที่บ้านเนี่ยมีสามีมีลูกสาว แต่จะมี
อืม
ตึงดีคืนนี้มันไม่อยู่มันนอนตรงนี้เลย
บางวัน ที่ลูกสาวพาเพื่อนพาแฟน
อันนี้ห้องห้องโหลห้องโหลใจเหรอ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นอีกหมู่บ้าน
ห้องโหลยิ่งนี่นะ
มาอยู่ที่บ้านด้วยครับ
เด็กใจสองคน นะอยู่นอนอยู่นี่
นอนอยู่
เออตึงนี้โลกเราไม่นอนคืนนี้แหละคืนว่านนอนอยู่บ้านเลย
อืม
ตึงดีคืนนี้มันไม่อยู่มันนอนตรงนี้เลย
นี่ อันนี้ห้องห้องโหลห้องโหลใจเหรอ
เออ หลงยิ่ง
ห้องโหลยิ่งนี่นะ
เด็กใจสองคนมันเดี๋ยวเห็นเปิดบานมาแล้วมันกับระเปลืองไปนัว เราเห็นอะไรแวบๆมันพอมันยิงแค่แต่มันไฟเราเห็นตันอยู่แต่กลองบ้านของบ้านยังไม่รู้มันเจ๋วอันยุ่งกับมันนี่เหลืองส่วนตัวมันเจ๋วมั่วเด็กกระเตยอะไรแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวป้ามาบ้านว่าได้อย่าป้าเพื่อนมาบ้านแม่ไม่ชอบกันบอกอยู่ก็มันป้ามาตีตีไม่ใช่มาอยู่ทุกวันก็อยู่ลุงอยู่มันไม่รู้ยุ่งหรอกแต่เนี่ยไม่รู้ตัวตั้งไม่ติดอยู่กองมันกันนี่
ได้ไหม ไม่ได้เออ ครับ อืม อืม
ตัวมันปั้งจะแล้วว่ะปลือ
อ่าเนี่ยฮะคือทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ลูกสาวมักจะพาเพื่อนวัยรุ่นมาที่บ้านหรือเปล่านะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุสองรายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News